ตุนเสบียงค่ะพี่น้อง หน่อไม้ค่ะหน่อไม้หลายหลาย ตุนเสบียงไว้ค่ะ ตุนเสบียงไว้กิน เวลาไม่มี หน่อไม้ค่ะหน่อไม้หน่อไม้เด้อค่ะเด้อหน่อไม้ค่ะ มาปอกหน่อไม้นำกันเด้อค่ะเด้อ หน่อไม้ค่ะ ปอกหน่อไม้ ปอกหน่อไม้ไว้กินค่ะ ปอกหน่อไม้ไว้กินนะคะ ปอกใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ลวกลวกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้อยากผัดกับผัดอยากเอามาแกงก็เอามาแกงค่ะ เวลาอยากกินก็เอามากิน เวลาไม่มีค่ะหน้าแล้งมันไม่มีค่ะ หน้าแล้งบ่มีก็เอามากินค่ะ มาเด้อค่ะ โทรศัพท์ก็ไม่รู้เป็นอะไร อยากแกงก็แกงอยาก ผัดก็ผัดค่ะ เฮ็ดไว้กินค่ะ ทำไว้กินไว้อยู่ไว้กินค่ะ ทำไว้อยู่ไว้กิน หน้าแล้งมันหากินยากค่ะ หน้าแล้งหากินยากก็ต้องหาไว้หน้านี่ล่ะ หาไปหน้านี่ล่ะ หน่อไม้หลายหลายค่ะบ่หาไกลเดะค่ะ หาอยู่ข้างบ้าน <laughs> หาอยู่ข้างบ้านเองค่ะ หาอยู่ข้างบ้านนี่เองไม่ได้ไปหาที่ไหน ค่ะ ไม่ได้ไปหาไกลค่ะ หาไว้อยู่ไว้กินที่นี่แหละค่ะ จ้ะเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็เฮ็ดไว้กิน หน่อไม้ดองก็ทำไว้กิน หน้าแล้งมันบ่ค่อยมีมันบ่มีค่ะ แต่ว่าถ้าหดน้ำไว้ดีๆมันก็สิมีอยู่ค่ะ ถ้าหดน้ำดีๆมันสิมีอยู่ หน้าแล้งก็ได้ค่ะ หน้าแล้งมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ มาเยี่ยมมายามนำกันได้ค่ะ มาเยี่ยมมายามป้าดวงเฮงด้วยค่ะ เอา กูว่ามึงตายแล้วไก่ตัวนี้ มาแต่ไส ฮะ มาจากไหน นานๆ จะเห็นโผล่ครั้งหนึ่ง <coughs> ไก่บ่มีหมู่ค่ะ ไก่รอดตาย มีไก่ตัวเดียว นานๆ จะโผล่มาครั้งหนึ่ง มื้อนี้สิพาไปเอาหวยลาวเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิพาไปเอาหวยลาวตอนบ่ายๆ ค่ะ พระอาจารย์นัดตอนบ่าย เข้าทุกงวดค่ะ หวยลาวเข้าทุกงวด หวยน้อยก็เข้าค่ะ เข้าทุกมื้อว่าซั่นพระอาจารย์ว่า พระอาจารย์โต้งกลับมาแล้วค่ะ พระอาจารย์โต้งกุดแห่ค่ะ เพิ่นกลับมาแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเอา ไปซื้อ งวดนั้นเพิ่นหา มื้อใดล่ะ มื้อก่อนนี่ค่ะ เพิ่นให้ 19 เพิ่นบอกว่า หันหวยเด้อแม่ออก มันออก 16 ค่ะ หวยลาวค่ะ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้ตอนบ่ายๆ เพิ่นสิให้ค่ะ เพิ่นเฮ็ดกลางเว็นค่ะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดกลางคืน เพิ่นเฮ็ดเอาค่ะ หวยเพิ่นเฮ็ดเอาค่ะ พระอาจารย์โต้งที่ว่าดังๆ สมัยก่อนนะคะ ที่อยู่วัดกุดแห่นะคะ เพิ่นให้แล้ว ช่วงที่เลขเข้าเป็นเลขของพระอาจารย์โต้งเด้อค่ะเด้อ บัดนี้เพิ่นกะหนีไป เพิ่นไปจำพรรษาอยู่หม่องอื่นค่ะ เพิ่นหัวก็กลับมา ไปจำพรรษาอยู่หม่องอื่นได้ 2 ปีค่ะ เกือบๆ 2 ปีแล้วค่ะ เพิ่นกลับมาแล้วค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ แต่ว่าป้าถ่ายวิดีโอมันแบตหมดค่ะ มื้อนั้นลืมโทรศัพท์เครื่องมันดีไป ก็เลยบ่ได้สรุปเลขให้ FC นะคะ มื้อนี้นะคะ มื้อนี้สิให้เด้อค่ะเด้อ สิไปถ่ายให้ใหม่ค่ะ ไปวัดกุดแห่ตอนบ่ายค่ะ เอาเลขน้อยกับเลขลาวค่ะ เลขใหญ่ก็เสียมาฝาก เดี๋ยวนี้ต้องหากินไว้ก่อน หาใส่ตู้เย็นไว้ใส่กินก่อน อยากก็เอามากิน ยุงก็หลายหลายค่ะ บริจาคเลือด บริจาคเลือดค่ะ หน่อไม้มีแต่หน่องามค่ะ หน่อไม้มีแต่หน่อสวยๆ คันมันเข้ามื้อนี้นะคะ ป้าสิไปนำมาให้ซุมื้อ ป้าสิไปตามมาให้ FC ซุมื้อค่ะ ถ้าหวยลาวเข้า หวยน้อยเข้านะ ป้าสิไปตามมาให้ค่ะ ถ้า FC เรียกร้องก็สิไปตามมาให้ เพิ่นว่าเพิ่น <coughs> เข้าทุกงวดค่ะ เข้าซุมื้อ ว่าซั่น เลขน้อยเข้าซุมื้อ รู้ว่าเพิ่น แต่ก่อนเพิ่นได้ย้ายไปอยู่ขอนแก่น ย้ายไปอยู่ขอนแก่นแล้วเพิ่นสร้างวัดสองวัดค่ะ 2 พรรษาสร้างวัดได้สองวัดค่ะ แล้วเลยค่ะ เลขน้อยนี่ล่ะ เลขน้อยเลขลาวนี่ล่ะ เรื่องเลขรัฐบาลไทย เดี๋ยวป้าสิตามมาให้ คุยกับพระอาจารย์เพิ่นแล้วค่ะ คุยกับพระอาจารย์โต้งไว้แล้ว เพิ่นนัดไป เพิ่นนัดไปตอนบ่ายค่ะ เพิ่นนัดตอนบ่าย เพิ่นว่าบ่ายๆ เขามาเอาเด้อแม่ออก เพิ่นมา ตอนบ่ายๆ ค่อยมาเอา เพิ่นบอกว่าอย่างนี้ ป้าก็สิไปตามมาให้ FC ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตามให้ป้าแหน่เด้อ กดแชร์ให้ป้าแหน่เด้อค่ะเด้อ กดแชร์ให้ป้านำแหน่ค่ะ กดแชร์ให้ด้วย สิพาไปเอาหวยลาว สิไลฟ์สดแล้วค่ะเด้อ สิไลฟ์สดหวยลาวค่ะ ตอนบ่ายค่ะ สิไปเอาแล้วก็สิไลฟ์สดให้เลยค่ะ สิไลฟ์สดให้เบิ่ง มันจั่งสิทันการค่ะ ให้เขามาเบิ่ง ให้เขามาติดตามป้าแหน่เด้อค่ะเด้อ กดแชร์ให้ป้านำแหน่ สิได้เห็นหลายๆ คน ป้าก็ช่องน้อยๆ ค่ะ ป้าช่องน้อยๆ อยากช่องใหญ่คือเพิ่นก็กดแชร์ให้ป้านำแหน่ กดติดตามให้ป้านำแหน่ ไปถ่ายนำหมู่ก็เบิ่งช่องใหญ่หมดค่ะ ไปถ่ายนำหมู่ก็เขาเจ้าก็เบิ่งช่องใหญ่หมด ก็เดียวกันเนาะค่ะเนาะ พยายามถ่ายเจ้าของเองค่ะ ให้เขามาเบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ โอ้ย ยุงหลายค่ะ แล้วแล้วล่ะ จะสิไปซับไปบาดนี้ เอาคลิปนี้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ